เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเลนะว B-2 บอมเบอร์ ber, ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญ,ญลักษณ์สูงสุดของเทคโนโลยีทางการทหารของสหรัฐอเมริกาและยังคงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันการออกแบบสุดล้ำและความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ทำให้มันกลายเป็นอาวุธทางยุทธ,ธศาสตร์ที่หลายประเทศต่างให้ความสนใจและเกรงกลัวเพราะมันสามารถบินเข้าโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ศัตรูได้โดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่รู้ตัว b 2ถูกพัฒนาโดยบริษัทนอทรอปกรุนแมนภายใต้โครงการรับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นจุดประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตได้เพื่อให้สามารถโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยที่สุดการออกแบบของ b 2ใช้เวลาหลายปีและใช้งบประมาณมหาศาลจนกลายเป็นหนึ่งในโครงการทางทหารที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริการูปร่างของ b 2เป็นลักษณะ ปีกบิน (Flying Wing) ซึ่งไม่มีหางไม่มีลำตัวแยกชัดเจนตัวเครื่องทั้งหมดรวมเป็นปีกกว้างขนาดมหึมาที่ออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์โครงสร้างของมันถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ขั้นสูงและใช้เทคโนโลยีสติลที่ช่วยลดการตรวจจับจากทั้งเรดาร์คลื่นอินฟราเรดและสัญ,ญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าสิ่งนี้ทำให้ B2 สามารถบินทะลวงเข้าไปในพื้นที่ที่มีการป้องกันเข้มดที่สุดได้โดยไม่ถูกตรวจจับ B2 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณหนึ่ง เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเล่นว่า B-2 Bomber ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญ,ญลักษณ์สูงสุดของเทคโนโลยีทางการทหารของสหรัฐอเมริกาและยังคงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันการออกแบบสุดล้ำและความสามารถในการล่องหนจากเรดาร์ทำให้มันกลายเป็นอาวุธทางยุทธ,ธศาสตร์ที่หลายประเทศต่างให้ความสนใจและเกรงกลัวเพราะมันสามารถบินเข้าโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ศัตรูได้โดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่รู้ตัว B-2 ถูกพัฒนาโดยบริษัทนอทร็อปกรุนแมนภายใต้โครงการลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นจุดประสงค์หลักคือการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของโซเวียตได้เพื่อให้สามารถโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยที่สุดการออกแบบของ B-2 ใช้เวลาหลายปีและใช้งบประมาณมหาศาลจนกลายเป็นหนึ่งในโครงการทางทหารที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ